อุ้ย
มึง
มันคือหอมแต่ว่าหอมยังวะ
ไม่กินเจียว
เจ หอมเจียวบ่ ป๊าด
ใส่ระบมเพชรพ่นหาที่นะ
สาวอิหยังก็จะย่านแต่นี่ อันนี้อีหยังนี่
บ่พอใส่อีก
ตับบ่ เอาคือหอมแท้ ป๊าด เจียวยังหอมเลย
บ่เผ็ด
อีหยังนี่ ไอ้เลือดบ่เนี่ย เฮ็ดจั่งใดบ่ได้นี่ คั้นบ่
มัน
จั่งสิเป็นเลือด
เออ
เออ บักแฮม บักแฮมมาซั่น คือบ่ให้บักแฮมกินนำแหน่
มื้ออื่นจะไปตะเวนเลยมื้ออื่น มื้อนี้พอแล้วเพราะว่าเจ็บแขนมาแล้ว
แต่แม่ ชิมแม่ ชิมแม่ ผู้ใดเฮ็ด เอ้ย บ่เฮ็ดแจ่ว
แขนหักแล้วบ่ได้มื้ออื่นไหน
บ่
ว่าสิเฮ็ด
ดีแล้ว ชูรสจั่งบ่หลาย ว่าเป็นเบิดแล้วบ่ชูรส อันนั้น 3 โลน่ะ
อีกเมีย
ค่อยเข้าใจอยู่ว่าเขามากอดเจ้านะ แต่เจ้าเข้าใจค่อยเว้าเป็นคำเจ้าบ่
ต้องลองสักคำ คือหอมเด้
ไปแล้ว มันนี่ก็
แจ่วคือหอมแต่ว่า
มาอันนี้เดี๋ยวก่อน
ว้าว
เห็นยังสิ
อื้อหือ
เผ็ดบ่ล่ะ เอาบ่ เผ็ดเหนียว
เอาบักพริกดิบให้มันกิน
พริก
เนี่ย ชิมเนี่ยก่อน
ซอยให้ซอย
บ่ไปกินกับ
เอาไหม
มือซอยกินหรอ มือซอย
ใส่นี่ไหม เอา ผักหอมป้อม หอมบัว
งัวบ่ งัวใบ
โอ้ย กินหลายจุนะ เบิ่งคักแล้ว อันนี้ครับ ใส่นี่เบิ่ง
อันนี้
ตัวอะไรนี่บ่ ลวกแน่เนาะ คือบ่กินหลายดอก
นี่ อันนี้ลวก
กินเบิดบ่นี่
มันสิกิน
กินเบิดบ่เลย
แม่น
เขาจะจุอันนี้เลยเด้ เอา
ไปเนาะ
ลอง ลอง มือใส่ เอา หน้า ได้ไปได้บ่
เออ ไปกินอยู่หน้าเลย เฮ็ดปลาไปกินเลย มันแซ่บเนาะพี่หนุ่ย
เอียงนะ
30 กีบ ไม่มีถาม ไม่มีหนังไก่
ลองเหมือนกันนะ คือของ แต่ว่ามันหอม หอมกว่าว่ะเขาว่า
ไก่ให้ ก็เลยจะได้หนังไก่จะไปอาบน้ำแล้วก็ไป เออ ไป ไป
อื้อหือ
เราค่อยกล้าเส้นเราค่อยเอา
กินได้
สภาวะสนากินข้าวเปียกก่อนกินแล้วแล้วกัน
เปลี่ยนแผนละติ
กันเฮ็ดแล้วกันเมื่อได้ ให้อยากนอนไป วันนี้ก็เฮ็ดให้อีกเด้อ ลวกให้เด้อ ต้มลวกแล้วก็เดี๋ยวเลยค่ะ
ให้เราตักเอา
แซ่บแซ่บ
ล้างนั่น เราไปหน้าบ้านเลย
เออ ตับจากหน้าแซ่บคัก อื้อหือ เอือ มันพริกไหม กินแต่ย่านเถอะ ผักกับพร้อม แต่ย่านคัก เป็นแต่บ่ให้มากคัก
ความนุ่มเดียว
เนื้อนะครับ เนื้อ เอาลุยหิวข้าวดิ
บ่ได้หิวเลย
กินซื้อ
เด้ น้องกัน น้องเอาตะเกียบมาให้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเอ้ยผู้บ่าวรอเด้อ
โอ้บ่เห็นหู
เอาสิแย่งให้เอา
มาหาเบิ่งกูเด้
เออ นี่ของเนี่ย
30 กีบ
แซ่บดิ
พันตับ
ตับแน่นก็ตับบ้านเฮาอีกบ่เลย เป็นแน่นๆเลย
มีพลังอ่ะค่อยกินพริก
อืมมือแสบท้องเด้อ เออลองมือกันนะ แซ่บคือว่าบ่ เพิ่นเฮ็ดอิหยัง
ลวก
ลวก
พวกเนี้ย เพิ่นย้านเพิ่นบ่ย้านซุมเราติวะ
มันบอกว่าสิกินเบิดอยู่สิคือซอยหลาย
อื้อหือ
มันน้อยโพดตัวนี้ กินเบิดทีละโล อีหวานบ่
อืม
อืม ผักกะเหล่า
กินบ่เป็น เข้าไม่ถึง หมักแจ่วเด้ ย่างเข้าไปหอมเจียวนั่นแหม
เขาเจ้าลวกเปื่อยเป็น
ครับ แซ่บครับ ผักกระเดาไหมกินมาเป็นเอื้อยกินเป็นอยู่บ่
เอาเข้าปาก
เรียกว่า
ให้กินบ่เป็นเฒ่าเป็นบ่
บ้าแต่ปียังกินบ่เป็นเด้อ
พะโล้
บ่พะโล้แหล้วกินบ่เป็นอีหลีเดี๋ยวถามเราแล้ว อื้อหือ
ก็รู้ว่าคน